เหลือจะเชื่อนะครับ1วันทำเสร็จนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้เลยนะครับผม บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย วันนี้ยังเป็นวันเดียวกันอยู่หรือเปล่าใส่เสื้อซ้ำหรือเปล่านะครับ Today is วันนี้คือ ยังเป็น วันนี้นะครับปออยู่ที่คอนโดที่มีชื่อว่า Regent 4นะครับซึ่งเป็นคอนโดของยูทูบเบอร์ดังท่านหนึ่งนะครับสายยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจอดรถนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปอ
สวัสดีครับพี่เบลนี่นะครับก็พี่เบลนะครับ
Welldone Guarantee ฮะ
นี่นะครับเป็นยูทูบเบอร์ยืนหนึ่งย่านด้านยานยนต์ไฟฟ้า
อ้าวรถไฟฟ้าต้องพี่อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ BTS นะไม่รวม BTS นะ
<laughs> ไม่รู้ไปเดสโอเควันนี้เรามาแต่งห้องให้พี่เบล
คือ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือไอ้ห้องเนี้ยที่จะให้ปอมาทำเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่า ทำเองไปแล้ว อันนั้นตอนนั้นคือทำเองนะแบบจ้างช่างทาสีหารูปมาแขวนอะไรเงี้ยให้มันดูมีกิมมิกหน่อยวันนั้นก็ 50,000 นะ 50,000 นะ 50,000 นะไม่มีคนมาเช่าเนี่ยเพิ่งย้ายออกไปนี่ตอนนี้ห้องว่างมาประมาณ5 เดือนแล้ว
กี่เดือนละ 5 เดือนเลยเหรอ
5 เดือนเนี่ยโอ้โหนี่
<laughs> น่าจะเรียกมาเร็วกว่านี้
ก็ตอนนั้นก็แบบว่าคิดว่าเอ้ยมันก็ยังโอเคมันก็แบบยังเสียดายไง
<laughs>
ซึ่งแต่งไปแล้วก็มีคนเช่ามาอยู่ปีหนึ่งช่วงโควิดแล้วทีนี้พอเขาออกไอเราก็ให้เอเจนซี่มาดูแต่นี่5 เดือนแล้วอ่ะเดือนแล้วอ่ะ
ผมดูผ่านๆแล้วมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันนี้ก็เลยยกพวกมาเลยเนี่ย
อ๋อ
Okay.
คือต้องบอกนะคือพี่เพิ่งลงทุนไปไงอันนี้คือเราต้องพูดว่าเราห้อง
อ่า อืม
เราไว้ลงทุน
อืม
ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจ่ายเงินออกไปเราก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะมาคืนทุนเมื่อไหร่ถูกว่า
ก็ถูก
แล้วก็พอทำไปไอ้2ห้องที่ปอทำไปก่อนหน้านี้คือแบบ อันนั้นมันเก่า
ไหม อ่า
ลูกบ้านออกไปดีแล้วเราก็ทำมันสักครั้งเพราะยังไงมันก็ต้องรีโนเวทอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
พอครั้งนี้แม่งก็แบบแอบเสียดายอ่ะ
<laughs>
ก็ดื้ออ่ะดื้อนิดนึงอ่ะ
อยากลองอยากลองอยากลอง
ก็อยากลองดูว่าเฮ้ยมันทูซีลองดูหน่อยได้ไหม
อยากลอง ได้ไหมล่ะ
มันก็ไม่ได้ไงที่5 เดือนแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้คือห้องที่3นะ
ห้องที่ 3 ใช่ใช่
ของพี่เวลนะครับที่นี่นะก็พี่เวลซื้อลงทุนด้วยเนาะเป็นลงทุนนักลงทุนอสังหาด้วยเนาะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ ยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียว
เฮ้ยมันก็ต้องแหมให้เงินทำงานบ้างนะฮะ
12 seconds later.
โอเคขอบคุณครับ
โอเคอันนี้ช่างมาแล้ว โอเค
เดี๋ยวเราแวะไปดูสภาพ before ก่อน
สภาพ before ก่อนที่ช่างเขาจะรื้อนะฮะ โอเค คือบางคนอาจจะไม่เห็นภาพเฮ้ยแต่มันก็ ทำนะ
อ่า
ก็ดูตามเซนส์ว่าเฮ้ยมันต้องแบบดูมินิมอลมีธรรมชาติหน่อย
สวัสดีครับทีมงานครับสวัสดีครับ
โอ้นี่
ไหนตรงไหนที่บอกว่าได้
ตรงไหนบอกว่าได้นี่ไงนี่ไงนี่เขาเรียกว่าเราก็ทาสีห้องไงทาให้มันเป็นเขาเรียกเปลี่ยนผนังนี้
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บางส่วนแล้วก็มีรูปนี่ให้ดูสดชื่นหน่อย
อ่า นี่เขาบอกว่าสดชื่นนะรูป แต่นี่เดี๋ยวผมแนะนำก่อนพี่เบลคือว่าห้องถ้าผมเข้ามา part แรกเนี่ยแนะนำก่อนว่าคนที่จะซื้อคอนโดลงทุนหรือว่าแต่งห้องลงทุนเนี่ยหรือว่าแต่งห้องเพื่อภายในเนี่ยพวกนี้เนี่ยสีที่ไม่ควรใช้คือสีแบบ สีเงาแบบเนี้ย
สีเงาอย่างนี้
สีเงาอย่างเงี้ย
ไปดู
พอมันเงาแบบเนี้ยมันดูเลื่อมอ่ะ ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับพวกงานภายนอกมากกว่า
ก็เราก็คิดว่ามันจะได้ทนทานไง
ทนทาน
แบบเช็ดออกเลอะเช็ดง่ายอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้มันรู้สึกว่ามันวาวๆทั้งห้องมันดูไม่แบบอบอุ่นมันดูไม่แบบ smooth อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมวิจารณ์ก่อนเลยนะ
เอา
ติเพื่อก่อเว้ยติเพื่อก่อเว้ยนึกออกว่าอันนี้เดี๋ยวเราคงจะจัดการผนังใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งห้องนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็จริงๆมันก็อาจจะดูเหมือนโทรมไปแล้วแหละ ก็โทรมไปแล้วก็น่าจะเหมือน อันนี้เหมือนซื้อมาแล้วเขาให้มาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็มาซ่อมหน่อยนะฮะมาซ่อมมาเก็บบางส่วนนะฮะ
ก็เนี่ยหลักๆที่ผมเห็นก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวทำอะไรให้ที่มันดูแบบ ว้าวกว่านี้
จะทำอะไรบ้างก่อนตอนนี้คิดว่าถ้าสมมติทำเนี่ย
หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นพวกผนังทั้งหมดเลยที่เราจะเปลี่ยนสีนะครับให้ห้องมันดูแบบ มี mood and tone มากขึ้นให้มันดูสว่างมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำคิ้วเพื่อให้ผนังมันดูน่าสนใจมากขึ้น เวลาถ่ายรูปมาก็จะได้ดูสวยอะไรอย่างนี้
แล้วเฟอร์
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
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 เปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยมันไม่ได้แล้ว
feel มันไม่ได้คือพอเปลี่ยน mood tone เฟอร์ก็ต้องออก
ใช่ใช่ใช่ หรือจะเชื่อนะครับ1วันทำเสร็จนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้เลยนะครับผม บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย วันนี้ยังเป็นวันเดียวกันอยู่หรือเปล่าใส่เสื้อซ้ำหรือเปล่านะครับ Today is วันนี้คือ ยังเป็นวันศุกร์ที่27อยู่นะครับเป็นวันเดิมอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราทำการตกแต่งห้องนะครับภายใน1วัน ได้จริงๆครับ เชิญครับลูกพี่ครับ
โอ้
เป็นไงครับ
นี่รออยู่เลยนะฮะ โอ้นี่คือเก็บใหม่หมดเลย โอ้นี่ก็โต๊ะใหม่นี่
ใหม่สิครับ
โอ้นี่นะฮะโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โซมีไฟด้วย
ใช่
โอ้ มีโต๊ะนะฮะมีดอกไม้เฮ้ยนี่ป้ายไอ้รูปผนังเดิมนี่
รูปผนังเดิมเอาวางเป็น prop ไง
อ๋อมาวางเป็น prop
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็เปลี่ยนชิ้นใหม่หมดเลย
ใช่ก็คือเป็นชุดเซ็ตเฟอร์นิเจอร์ของเขาอยู่แล้ว
ไอ้ชุดเก่าๆก็คือโละไปเลย
โละไปเลย
เพราะว่ามันทำให้ห้องดูเก่านะ
มันผุพังแล้วด้วยพี่เวล
พวกนี้มันอยู่ได้กี่ปีอะ
พวกนี้ผมว่านะจากประสบการณ์ ที่เคยใช้เฟอร์นิเจอร์ประเภทนี้สำหรับปล่อยเช่าเนี่ยก็ตอนนี้5ปีผมยังอยู่นะห้องที่ผมปล่อยเช่าอยู่ที่ชาโตอินทาวน์เนี่ย5ปีก็ยังอยู่ดี ถ้าเราแบบ ปีนึงเราก็มา maintenance มันหน่อยนึงเช็ดถูไม่ให้มันชื้นไม่ให้มันอะไรอย่างนี้เนาะ
นี่ เฮ้ยดูดี พอมีกระจกแล้วดูแพงเลยนะ
เป็นไงล่ะ
ดูแพงดูแพง
ผมว่าเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ถือว่าแบบดูหรูหรากว่า เฟอร์นิเจอร์ปล่อยเช่าทั่วไปแล้วกันเนาะนะครับ
เฮ้ยมันดูโอเคนะดูหรูเลยนะคือถ้าสมมติดูแค่นี้เนี่ย คือมันธรรมดาแต่พอมันมีกระจกมันมีสีเนี่ยสี rose gold เนี่ย เนี่ยฮะเนี่ยสี rose gold เนี่ยมันดูแบบ เฮ้ยมันดูพรีเมียมขึ้นมา
เนาะ
คือการเล่นสีด้วยนะ
ใช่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 
สีชาตัดขอบสีออก rose gold นิดนึง โอ้โห นี่นะ ใหม่เลย
ใช่
เนี่ยใหม่ทั้งเซ็ต
แล้วคือเขาเข้าเซ็ตกับตัวนี้ด้วยนะนี่
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยกูเขียนว่ะ
ในนี้ก็มีซ่อนไฟด้วยนะ อันนี้อาจจะ
ตู้เก็บของไว้
เก็บของไว้ก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะเคลียร์ออกให้เพราะพี่เวลมีคอนโดที่นี่หลายห้อง
ครับ
เพิ่งปล่อยเช่าได้ห้องหนึ่ง
นี่ปล่อยเช่าไป มีไฟด้วย
ใช่ครับ
เป็นตู้ ซ่อนกิ๊กนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็แบบในนี้
<laughs>
ทันแสดงว่าทันใช่ไหม
ทัน ถ้าใครเข้าใจนี่แสดงว่า
เข้าใจนี่ฮา
ดู TikTok อยู่
ดู TikTok นะในนี้มืดจังฮะ เด็กนั่งนับตังค์เลย แหมนะฮะ
ส่วนตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ
นี่ตัวเดิม
ตัวเดิม เช็ดถูหน่อยนึง
เฮ้ยพี่ชอบอ่ะเฮ้ย ใส่ขอบ
อันนี้คือไฮไลท์เลย ที่บอกว่าวันเดียวก็เฟี้ยวได้ในของจริงนะ
นี่วันเดียวก็เฟี้ยวได้
วันเดียววันเดียว
พอทำใส่ตรงนี้เข้ามาเนี่ย เฮ้ยมันดูแพงว่ะ
ใช่ไหม
มันดูมีมิติมันดูแบบ ถ้านั่งเอาพูดตรงๆนะถ้าแบบเดิมๆเรียบๆอ่ะมันก็จะดูรอบๆแต่มันก็พอมีนี้มันดูแบบเฮ้ย ดูห้องมีระดับขึ้นมา แล้วพอมันใส่รูปนะมีช่องว่างเว้นวรรคเว้นอะไรเงี้ยมันเลยดูแบบ เฮ้ย
ดูดี
ดูดี
ดูดีเฉย
ดูดี
ไม่ได้ทำอะไรมาก
นี่มีโคมไฟดู art art หน่อยมีนี้
เราก็ไปเน้นในพวก prop จัดแต่งให้มันดูแบบมีความพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
ให้มัน match สี match design กับลงในรูปหน่อย
ใช่
วันนี้มันก็จะดูแบบเป็นภาพแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมดูแบบกึ่งๆ art แล้วก็เอา prop ที่มันดูแบบ geometric หน่อยมีรูปวงกลมสามเหลี่ยมเนี่ยดูแล้วก็จะเป็นกรวย
ถูก วันนี้แสดงว่าคุณก็แต่งห้องได้นะคุณมีความเข้าใจอยู่นะ
ไม่ sense พี่ไม่ได้ขนาดนั้นเราเข้าใจงาน art เนี่ยแต่เราเข้าใจในเชิง engineering ไงเราก็เข้าใจว่าเออว่ะคือมันความ match คือมันมีความเชื่อมโยง เรารู้ความเชื่อมโยงแต่จะให้มัน create เองไม่ได้
อันนี้ก็คือชุดเซ็ตพร้อมกันกับของเตียง
มีชื่อเซ็ตไหม
ผมจำไม่ได้ว่าชื่อเซตอะไรนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ได้ไหม
ขึ้น
ขึ้นให้แต่ราคาเนี่ยเดี๋ยวต้องมีถามมาแน่เลยในคอมเมนต์ว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องการ ให้ผมมาคือพี่สันเนี่ยเขาให้ผมมาบอกว่าให้ช่วยโปรโมทหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพวกเขาเรียกว่าร้านค้าเนี่ยเขาไปสามารถไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของเขาเองได้เดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้เหมือนกันยังไงก็ดูตอนท้ายคลิปหรือไม่ก็ดูที่ description เอา
โอเคได้ครับ
ซื้อที่ dealer
ซื้อที่ dealer ก็คือชุดนี้มีเตียง ตู้
ตู้
ชั้นวางทีวี
ชั้นวางทีวี
แล้วก็ข้างบน
ชั้นลอย
ชั้นลอย
โต๊ะแป้ง
โต๊ะแป้ง
ตู้ข้าง ตู้ข้าง
ตู้ข้างด้วย
มันเป็นเซตเดียวกันหมดเลยมาในธีมเดียวกันเลย คือมันคิดอะไรมากละ
เอาอันนี้เลยยัดเข้าไป
ซื้ออย่างอื่นเพิ่มอีกนิดหน่อย สวยแล้ว
โอ้
เนาะ
โอเค
คอนเซ็ปต์ประมาณนี้
แม่มีจัดพ็อปแม่ จัดพ็อปชั้นวาง โอ้โหเก้าอี้ก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่จะได้ดูเข้ากันกับธีมเนี่ยธีมมันจะมาเป็นแบบขาวดำแล้วก็เน้นทอง
นี่ดูแพงทันทีนะฮะ ดู luxury นะฮะนั่งอยากนั่งจิบไวน์เลยนะ เอาชีสมากินกับไวน์ด่วนนะฮะนี่ดูแล้วความรู้สึกแบบ ใช่เลยนะครับ
ก็ทำตาม ที่สัญญากันไว้ก็คือเฟี้ยวได้ใน1วัน
เฟี้ยวได้ใน1วัน
ได้ไหม
ถือว่า
ถือว่าเฟี้ยวไหม
เฮ้ยจบเร็วนะก็ถือว่า ถามหน่อย key หลักที่ทำให้จบใน1วันได้ ของอย่างห้องนี้เพราะเราแต่งมันมา 2-3 ห้องแล้ว นี่ห้องที่3แล้ว ห้องนี้ถ้าเทียบกับก่อนๆนะเมื่อก่อน3วัน
ครับ
ประมาณ3วันเสร็จอย่างห้องนี้นี่คือ1วัน อะไรที่ทำให้1วันเสร็จเราเลือกใช้ยังไงต่างจากไอ้2ห้องที่ทำกันมาเนี่ย
อ่า ถ้าพูดถึงเทคนิคและการที่ทำให้มันแต่งไวแต่งให้ไวก็คือเรารวมทุกคนมารวมกันในวันเดียวให้ได้
อ่าเทคนิค อ่า อ่า
แค่นั้นแหละ key point ก็คือแค่นี้
ครับ อ่า
ระหว่างทางเราอาจจะต้อง plan นิดหน่อยว่าช่วงเช้าเราทำพวกงาน
อ่า
งานช่างให้เรียบร้อยนะ
อ่างานอ่า
ช่วงบ่ายเนี่ยก็ให้ทุกคนที่เป็นพวกงานประกอบทั้งหลายแหล่เนี่ย
อ่า
มายำมารวมกันในวันนี้ให้จบไปเลยมันก็เสร็จได้ในวันเดียวเหมือนกันเลย
อ่า อ่า
แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่างานช่างมันมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องประเมินไว้ก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
บางทีโทรมๆมาเลยในวันเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่อย่างวันนี้อันนี้ก็สารภาพตามตรงว่าที่ได้ยินเสียงอยู่ก็คือมีเก็บงานอีกนิดนึง <laughs> ในห้องน้ำอีกนิดนึง
อ่า โอเคแต่ถือว่าหนึ่งวันมันได้ประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
เพราะว่าเราเลือกใช้product ที่มันแบบ ชุดแต่งเฟอร์ที่มันเป็นเซต
เสร็จแล้ว ไม่ต้องคิดมากง่ายขึ้น
มันก็ง่ายขึ้น แล้วก็เราเก็บแบ่งช่างแต่งเรื่องของโครงสร้างสีเสือแล้วก็มา
อ่า
decor ตกแต่ง
ใช่
แล้วก็พวกนี้ก็ประกอบไปก็เลยทำคู่ขนานกันไปได้
ใช่ มันอาจจะไม่ต้องเสร็จภายในวันเดียวก็ได้นะ มันไม่จำเป็นนะ
เข้าใจแต่ว่าในมุมของคนที่เป็นผู้รับเหมาอ่ะ
ครับ
มันดีต่อคนเจ้าของห้องแต่ในมุมผู้รับเหมาเนี่ยคือมันก็ควบคุมเรื่องของต้นทุนได้
ถูกต้อง อืม ใช่ ช่างก็ไม่ต้อง
มาหลายวันนะไปทำที่อื่น
เราไปทำที่อื่น ทำที่อื่นต่ออะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้เรียกตรงว่าเป็นคอนเทนต์พี่
โอเค
<laughs> ไม่วันเดียวจริงๆมันเดือดเดือดเดือดมากเดือดมากเดือดมาก
โอเคโอเคเดือดเดือดเดือดนะฮะ
<laughs> ก็วันนี้พี่เบลมาเซ็นสัญญาแล้วเนาะ
ครับได้
ได้คนเช่าเรียบร้อย
คนเช่าแล้ว
ใช่สัญญา2 ปีไง
สุดยอดนะฮะสุดยอดเย้
แย่นะครับ
โอเคเปลี่ยนจากห้องเก่าๆที่เราเห็น before
อืม
กลายเป็นห้องหรูนะครับอัดให้เสร็จภายใน1วัน
ทำได้
ทำได้นะฮะมีรางวัล
มีรางวัลไหม
นะฮะรางวัลป่ะ เอาอะไรดีฮะ เราต้องจัดอะไรนะ1ไวน์1ขวด
<laughs> โอเค
นะฮะเดี๋ยวว่าจะเซ็นสัญญากันหน่อยนะครับก็ถือว่าเอ้ยสุดยอดนะฮะ
<laughs> ได้ครับ
ทำงานออกมาได้เนียบนะครับยังไงก็ขอบคุณทางน้องปอด้วย
ขอบคุณครับที่ไว้ใจให้
โอ้
Paul Property ดูแล
ครับ
นะครับ
ห้องที่3นะฮะหมดแล้วฮะไม่มีห้องไปวันนี้แล้วฮะมี3ห้องนี่แหละดูแลก็ปวดหัวแล้ว
<laughs> ก็คือ maintenance กันไปเรียกว่า maintenance กันไป
มีแนนตามรอบกันไปนะครับก็ถ้าเราเลือกทำให้ดีทำให้จบเราก็จะได้เรื่องของค่าห้องที่ดีนะครับแล้วก็การดูแลรักษาที่ง่าย
ใช่เนาะ ใช่ถ้าอย่างนั้นก็เราสองคนก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวชุดเซ็ตเฟอร์นิเจอร์นะครับจากทาง Riverwood นะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
มีพร้อมเลยนะครับผมนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ยังไงก็ไปติดตามได้นะครับตาม dealer ที่ปอจะแจ้งมาให้นะครับผมก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับห้องเดียวก็วันเดียวก็เฟี้ยวได้นะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เรียก โอเค สวัสดีครับ